Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day.
สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ วันนี้เราจะไปเริ่มกันที่ เนื้อหา ต่อไปค่ะ เชื่อมโยงกับ การอ่านดวงดาววันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะคะ ราศีมังกรแม่ธาตุดินค่ะ Next station ค่ะ มาแล้วค่ะ ขบวนข้างหน้ากำลังมาแล้วค่ะ มาขึ้น รถไฟขบวนสายนี้กันกับเพื่อนๆชาวมังกรนะคะ ไปยาวๆ หรือว่าไปแล้วจะลงป้ายหน้า หรือว่า รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอค่ะ มังกรแม่ธาตุดินค่ะ Next station ค่ะ จะได้พบเนื้อคู่ไหม มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะ คนทางไกลด้วยค่ะ มาแล้วค่ะ มิถุนายนนี่แหละ อ้าว นะ เพื่อนเก่ากันค่ะ จะไม่คบหาเพื่อนใหม่มั่งเลยหรือไงฮะ มาแล้วค่ะ นะ ข่าวดีที่รอคอยค่ะ นะ นะ เจอแล้วค่ะ สปาร์กโดยไม่คาดฝันเลย การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ มังกร จะได้ พบ กับคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะ ทางไกลค่ะ ไปพบแล้ว ก็ได้พบกับ อุปสรรคปัญหานะ เจอคนมีคู่แล้วค่ะ นะขยายผลการงานไปดีกว่านะคะนะ เป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องลงมือเฮ็ดนะ มี โชคดีมากข่าวดีที่รอคอยนำข่าวดีมาให้ตนเองและญาติมิตรทั่วไป เสมอค่ะชัยชนะประสบความสำเร็จ กับการงานมากเลยนะคะลงตัว balance แล้วค่ะ พบรักที่ถูกใจก็ได้ทำงานที่รักนะคะสิ่งที่ปรารถนาเนี่ยที่มีธุรกิจเล็กๆของตนเองต่อยอดยาวไปไกลสู่อนาคตที่สดใสรุ่งเรืองเลยนะคะ นะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้นะคะ ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี งานนี้ชนะการแข่งขันนะคะการแข่งขันนี้ก็ได้การเงินดีมากมั่นคงดีค่ะได้ลาภจากความแข็งขันขยันชัยชนะ การแข่งขันที่ได้มาก็ร่าเริงสดใสนะคะคิดบวกโลกสวยนะคะ ข่าวดีที่รอคอยนะคะเป็นกำลังใจให้กับตนเอง นะความหวังกำลังใจเริ่มที่ตนเองค่ะการเงินค่ะสดใสรุ่งเรืองมาก นะ ก็นี่ก็มีเกณฑ์ก็จะได้ สมปรารถนาเรื่องรถเรื่องบ้านนะคะ แต่ถ้าในเรื่อง ความรักนี่นะ ยังคงเหนียวแน่น กับเพื่อนนะเพื่อนเก่าค่ะ นะ การเงินหมุนไปค่ะพอได้ลุ้น แล้วก็เก็บออมสำเร็จนะ ได้มาจาก บริวารนะการค้างานนี้ก็ได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะ แก้ไขปัญหากับญาติมิตรนะ เป็นผู้มีประสบการณ์ค่ะ ได้ทำงานนะปิดทองหลังพระนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะก็จบไปแล้ว ก็เป็นเพื่อน เก่านะคะเพื่อนทางไกล ด้วยปัญญาบริสุทธิ์นะคะ พระพฤหัสเป็นสามกับลัคนานี้มีเสน่ห์นะคะ ได้รับชื่อเสียง สมฐานะ นะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี เป็นโหราจารย์ก็ได้ งานนี้ ก็อยู่ในระเบียบวินัยนะปัญญาเหมือนมีทรัพย์นะคะมีบริวารมาสนับสนุนเกื้อกูล ตนเองนะคะก็ได้การเงิน จากสติปัญญาความรู้ก้าวหน้ารุ่งเรือง นะก็ได้มีผู้ใหญ่เจ้านายสนับสนุนค่ะ Next station ก็ได้ พบกับ การที่ชาวมังกรคนโสดนะก็ยังคง สมถะ นะ กับชีวิตที่ลงตัวกับการงานค่ะฉลองชัยชนะกับการงานพร้อมกับ ชื่อเสียงมาด้วยค่ะ มี การเงิน มั่นคงค่ะลาภผลที่ได้นี่ก็มั่นคง ในเรื่องของการเงิน เป็นผู้ประสบความสำเร็จนะก็เป็น ปิดจ็อบได้แล้วนะ เป็นมืออาชีพไปแล้วค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องเงินเงินเงินเลยนะคะ จะมีปัญหาก็ ในเรื่อง คู่นะคะไปพบกับ เพื่อนเก่านะคนไกลค่ะ ไปดูค่ะ next station เนี่ยที่เจอแล้วเนี่ย ก็ยังคงเป็นคนเก่าอยู่นะ ไปดูค่ะ เจอแล้วนะ ดูอีกฝ่ายหนึ่ง เขาเจอเรามังกรแล้วเขารู้สึกยังไงใช่ไหม รถไฟขบวนสายนี้ สดใส กับการต่อสู้สอบแข่งขันก็ได้รับชัยชนะ งานนี้ทำจนวัยเกษียณเลยนะคะ ได้รับการ สนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้น้อยค่ะ รับราชการรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ เป็นผู้ มีแรงบันดาลใจเป็นผู้นำนักปกครองที่ดีค่ะ อันนี้คิดบวกอันนี้คิดลบ next station เนี่ยเจอแล้วไปเจอคนสูงยาวเข่าดีนะ คนเงียบนะเก็บตัว มีเกมชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศค่ะอกหักรักคุดค่ะ ผิดหวังมา ช้ำใจบ่อยๆนะก็เป็นคนที่ คนหัวโบราณนะ คนเก็บตัวค่ะ ได้ทำงานศิลปะนะแวดล้อมด้วย หัวหน้างานนะผู้บริหารแวดล้อมด้วยหุ้นส่วนคู่ค้าค่ะ เนี่ยเขาคนนี้ก็เป็นดวงพ่อไม้ไม่ไม้นะ ผ่านความล้มเหลวในเรื่องรักนะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็ เป็นครูบาอาจารย์นะอุปสรรคที่เขาเจอเนี่ยเขาเป็น คนที่ ผ่าน ความผิดหวังมานะคะ อะไรใดๆของเขานี่ เขารู้สึกแย่กับชีวิตเขาเนาะงั้น มังกรอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ คน อยู่ในโลกส่วนตัวสูงนะคะเก็บตัวนะขวางโลกหน่อย คนเก่าแก่โบราณค่ะ นะ คนแอบรักนะคะมัวแต่ส่องค่ะ มัวแต่เล่นคอมพิวเตอร์นะ เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรยนต์กลไกค่ะ โชคดีจากความขยันขยันส่องค่ะ นะสุดท้ายละ ก็แอบมีคู่อยู่แล้วนั่นเองนะ มีคู่แล้วค่ะเพื่อนร่วมงานเขานะคะ ว่าแล้วบริวารเนี่ยทำอะไรลับๆล่อๆไม่เปิดเผยนะ เพื่อนทางไกลค่ะ มีคู่แล้วค่ะไม่เปิดเผยสถานะค่ะไม่บอกให้ชาวโลกได้รู้ค่ะ มุ่งมั่นไปที่การงานนะคะโชคดีขยันหางานค่ะมีคู่แล้วค่ะ Next station ค่ะ ยินดีกับมังกรดีไหม ไปพบกับคนที่ผิดหวังในเรื่องความรักนะคะ รักใครก็ ไม่เปิดเผยสถานะให้เขาและตนเองนะเนี่ย ยศศักดิ์ตำแหน่งคนไกลนี่ก็มีเจ้าของแล้วนะแล้วก็มุ่งไปที่ การเงินนะ มีคู่แล้วค่ะนะเจอกับเพื่อนร่วมงาน เป็นความรักเงียบๆค่ะ แต่งงานแล้วค่ะ แต่งงานใหม่นะคะMotivation ค่ะ แรงขับเคลื่อนแม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาวค่ะนะมีเป้าหมายไม่เหมือนกันค่ะ Mission to the Moon นะเนี่ย อันนี้มังกร The Sun แล้วนะคะ สดใสมีชื่อเสียงค่ะ งานการเงินต่างประเทศรุ่งเรือง มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะนะ แต่ทางนี้เขา ทำไมมัน อยู่กันคนละมุมเลยเนาะ เป้าหมายแตกต่างกันค่ะ Fluidity ไหลออกสู่แม่น้ำสายธารสายน้ำไม่มีวันหวนคืนค่ะนะ เรื่องเก่าๆนะคะ คนเก่าค่ะ รถไฟขบวนสายนี้ ก็ ประสบความสำเร็จ ชื่อเสียงนะคะมืออาชีพค่ะ ทางนี้เขาก็มืออาชีพอีกมุมหนึ่งของเขา มุมเงียบนะ มองไม่เห็นตัวเลยค่ะ ไปตามหาดูทาง Facebook ไลน์ไม่เจอเขานะคะไม่ต้องไปหานะคะ Innocent ร่าเริงสดใสบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเหมือนเด็กน้อยค่ะ ยินดีกับ Next Station ของ มังกรนะคะ Next Station ค่ะ
Fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.